สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าผู้มีเกียรติทุกท่าน ร้านเพชรมันตา เพชรพลอยหลุดจำนำ จำหน่ายเครื่องประดับหลุดจำนำและงานมือหนึ่งให้แก่ร้านค้าและผู้ใช้ สินค้าทุกชิ้นมีใบรับประกัน เพชรแท้ พลอยแท้ แบรนด์เนม วันนี้นำเสนอสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวัน 10 รายการ แหวนเพชรดีไซน์หางนกยูง เรือนทอง 90 หนัก 4.8 กรัม ประดับเพชร 8 เม็ด รวม 0.30 กะรัต ช่วงเพชรขนาด 0.9 คูณ 2 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 16,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานดีไซน์สวยและใช้ความละเอียดประณีตในการขึ้นชิ้นงานค่ะ ดีไซน์ลวดลายเหมือนหางนกยูงและทำกระเปาะทรงวงรีฝังเพชรไว้ให้เห็นแนวเพชรชัดเจน เพชรตกเม็ดละ 3 ตังกว่าค่ะ เป็นงานที่สามารถใส่ประดับในชีวิตประจำวัน ก็ดูสวยสไตล์แฟชั่นค่ะ แหวนเพชรหน้าหัวใจ 3 ดวง เรือนทอง 90 หนัก 3.7 กรัม ประดับเพชร 11 เม็ด รวม 0.42 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 1 เซน แหวนเบอร์ 59 ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆแต่มีรายละเอียดค่ะ โดยทำหน้าแหวนเป็นหน้าขาวฝังเพชรแบบหุ้มทั้งหมด ตรงกลางเป็นกระเปาะรูปหัวใจเรียงรายฉลุสวยงาม การใช้งานไม่ต้องกังวลเรื่องหนามเตยเกี่ยวเสื้อผ้าค่ะ แหวนทับทิมพม่าล้อมเพชร เรือนทอง 90 หนัก 5.8 กรัม ประดับเพชร 22 เม็ด รวม 0.50 กะรัต หน้าแหวนสูง 1.1 เซน แหวนเบอร์ 52.5 ราคา 18,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานที่เราไม่ได้วัดหน้ากว้างของแหวนค่ะ เพราะมีการทำบ่าข้างเรียงลงมาซ้ายขวา ใส่ประดับก็จะเห็นแนวเพชรและพลอยเต็มหน้านิ้วค่ะ สีของทับทิมสวย สีแดงอมชมพู การเล่นแสงแวววาวของทั้งเพชรและพลอย ทำให้ชิ้นงานดูสวยชวนมองค่ะ สินค้าทุกชิ้นสามารถนัดชมสินค้าจริงได้นะคะ การเข้าร้านค้ากดดูรายละเอียดที่ลงไว้ในทุกคลิปของ YouTube จะมีเบอร์โทรศัพท์และลิงก์แตะลิงก์เข้าร้านค้าได้ค่ะ แหวนเพชรแถวเรือนพิงโกล 18K หนัก 3.9 กรัม ประดับเพชรแนวกลาง 3 เม็ด 0.43 กะรัต และเพชรบริวาร 48 เม็ด 0.25 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.68 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.6 คูณ 0.4 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 30,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานแหวนแถวที่ไม่ธรรมดาค่ะ มีการฝังเพชรหลายแนวทั้งแนวด้านข้างของหน้าแหวน เป็นชิ้นงานที่ดูสวยละมุนด้วยการใช้ตัวเรือนแบบ Pink Gold 18K ค่ะ งานเพชรสวยเล่นไฟดี แหวนแถวได้รับความนิยมตลอดกาลใส่ในโอกาสไหนก็ดูสวยหรูค่ะ แหวนแถววงนี้มีความพิเศษแตกต่างจากแหวนแถวทั่วไปค่ะ แหวนชูทับทิมพม่า เรือนทอง 18K หนัก 4.5 กรัม ประดับเพชร 2 ขนาด 14 เม็ด 0.42 กะรัต และ 22 เม็ด 0.22 กะรัต ทั้งชิ้นงานรวมเพชร 0.64 กะรัต ทับทิมทรงกลมเส้นผ่าศูนย์กลาง 0.6 เซน แหวนเบอร์ 47 ราคา 15,500 บาท งานชิ้นนี้ดูผิวเผิน setting เหมือนเรียบๆค่ะ แต่มีการเก็บรายละเอียดสวยงาม โดยการฝังเพชรที่ใต้ฐานของทับทิมที่ยกชูสูงขึ้น และประดับเพชรบ่าข้างซ้ายขวา เป็นชิ้นงานที่ใส่ประดับแล้วดูสวยน่ารักมีความสดใสค่ะ แหวนเพชรลายไขว้ เรือนทอง 18K หนัก 3 กรัม ประดับเพชร 20 เม็ด รวม 0.35 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.8 เซน แหวนเบอร์ 53 ราคา 15,500 บาท งานชิ้นนี้เหมาะกับผู้ชอบงานดีไซน์เรียบๆที่ไม่ฉูดฉาดค่ะ ประดับเพชรเรียงรายไขว้กัน ใช้งานง่ายในกรณีที่ 1 วันนิ้วของคนเราจะบวมและหดต่างกัน เพราะตัวแหวนไม่ได้เชื่อมติดกันค่ะ แหวน setting เรียบๆก็ดูสวยมีเสน่ห์อีกสไตล์หนึ่งค่ะ คุณลูกค้าถูกใจสินค้าชิ้นไหน capture รูปภาพแล้วทักเข้ามาที่ร้านค้านะคะ ทางร้านไม่มีระบบการชำระเงินปลายทาง จะเป็นการโอนชำระเต็มจำนวนโดย e-banking ค่ะ แหวนเพชรรูปดาว เรือนทอง 18K หนัก 2.5 กรัม ประดับเพชร 17 เม็ด รวม 0.42 กะรัต หน้าแหวนขนาด 0.9 คูณ 1 เซน แหวนเบอร์ 47 ราคา 10,000 บาท งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆ ดีไซน์รูปดาวใส่ประดับดูสวยน่ารักดีค่ะ ประดับเพชรโดยการฝังแบบจิกไข่ปลา เพชรเล่นแสงดูเต็มหน้ารูปดาวและประดับบ่าข้างเพิ่มความหรูหราของชิ้นงาน เป็นงานสวยงานหลุดจำนำสภาพดีในราคาย่อมเยาค่ะ เหมาะกับผู้ที่แต่งกายไม่ดูฉูดฉาดนัก ชอบสไตล์เรียบๆสวยหวาน งานชิ้นนี้กับวัยทำงานก็ดูเหมาะดีค่ะ แหวนเพชร 3 เม็ด เรือนทอง 18K หนัก 3.1 กรัม ประดับเพชรขนาด 12 ตัง 3 เม็ด รวม 0.36 กะรัต หน้าแหวนช่วงเพชรขนาด 0.9 คูณ 0.4 เซน แหวนเบอร์ 51 ราคา 14,500 บาท งานชิ้นนี้เป็นงานเพชรสวยค่ะ setting ดูเรียบๆ นำเพชร 3 เม็ดมาฝังสอด ประดับอวดความสวยงามของเพชรล้วนๆค่ะ หากสินค้าที่คุณลูกค้าถูกใจเบอร์ไม่ตรงตามที่ใส่ การปรับไซส์แหวนเป็นเรื่องง่ายนะคะ ทางร้านจะถ่ายวิดีโอเบอร์สุดท้ายให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งค่ะ ลดขนาดแหวนให้ฟรี ปรับไซส์เพิ่มไซส์ละ 200 บาทค่ะ แหวนไพลินประดับเพชร เรือนทอง 18K หนัก 5.1 กรัม ประดับเพชร 1 ตัง 16 เม็ด รวม 0.16 กะรัต หน้าแหวนสูง 0.6 เซน แหวนเบอร์ 48.5 ราคา 11,500 บาท กรณีที่หน้าแหวนประดับด้วยเพชรและพลอย โค้งมนไปบนหน้านิ้ว ทางร้านจะวัดแต่ความสูงของหน้าแหวนนะคะ ความสูงคือความสูงจากโคนนิ้วถึงปลายนิ้วค่ะ งานชิ้นนี้เป็นงาน setting เรียบๆ นำไพลินมาฝังหุ้มสลับกับเพชร งานเป็นทรงปลอกมีดค่ะ ใส่แล้วดูสวยทะมัดทะแมง ความขาวของเพชรตัดกับสีน้ำเงินสวยลงตัวค่ะ ทางร้านจะส่งสินค้าทางปณ EMS นะคะ ชำระก่อน 14 นาฬิกาไม่ต้องปรับไซส์เซอร์พลอยส่งของในวันนั้นค่ะ ชิ้นสุดท้ายแหวนทับทิมประดับเพชร เรือนทอง 90 หนัก 4.3 กรัม ประดับเพชร 16 เม็ด รวม 0.40 กะรัต หน้าแหวนขนาด 1.5 คูณ 0.8 เซน แหวนเบอร์ 52 ราคา 15,500 บาท ข้อดีของการซื้องานสเปคเล็กคือซื้อแล้วได้ใช้งานจริงในทุกๆวัน ใส่แล้วดูสวยกำลังดีไม่ดูอันตรายหรือฉูดฉาดจนเกินไปค่ะ ทางร้านเช็คพลอยมาให้แล้วทุกชิ้น หากคุณลูกค้าต้องการใบเซอร์พลอย มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม 600 บาท ทางร้านจะส่งหน้าตาใบเซอร์ with setting ให้คุณลูกค้าชมก่อนจัดส่งพร้อมหน้าตาของใบรับประกันค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้มาโดยการกดไลค์ กดแชร์ Subscribe หรือคอมเมนต์ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ